ชี้มือเฮ้ยสวัสดีค่ะ
哦哦，俺们呀，
เฮ้ยน้ำไม่ทะลอ ฮะ
俺们要啊，
เอออะไรออกมา เฮ้ย อาไม่ทะลอมั้ง
俺们可能
จริงเหรอ เออไม่ต่ออาไม่ เฮ้ยในตัวของเหรอ วิอยากกินไก่เด้
หมูหมอพอแล้ว
บ้านมีอะไรจริง
เออ
มี
จะให้ฉันนี่เก่งมากเลยนะ เราจะเปิดเสียงยังไงอะ
พอแล้ว
มันไม่ใช่
ตัวเองเราไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้อะ
ข้างๆสิ
要喂，
โอ้หมดตัวนี้เหรอ
ตัวไม่ได้
侬装装我他买比买呗，买俺肯定好。
ตัวตัวมันแบบแท้ดูโลกปอดต้องนอนไปมูมาเลย
嗯
เอาเหรอ อ๋อ
嗯嗯，
ไปแล้วตอนนี้เธอ
要
เนี่ย
อยู่ไหนหนูจะข้าวหมูพี่
อ๋อ
เหรอเธอกินข้าวกับไก่เหรอเธอ อุ๊ยน้ำปูเหรอ
เออ
เออเป็นตาแซ่บแท้ อ๋อยาขึ้นได้เลยไปแล้วเธอไปอาบหรือยังเธอเพิ่งมาถึงใช่ไหม
เออ
โทรศัพท์ใช้ดีไหมจ๊ะอันนี้เครื่องใหม่เหรอ
เออ
เธอเธอไปทำธนาคารหรือยัง
ฮะ
เธอไปทำธนาคารหรือยัง
แล้วจะรับพูดเท่าไหร่
อ๋อเหรอโอเค โอเคโอเคคิดถึงนะเอาบุญฝากหัวพี่ กับพ่อเยพัวเอาบุญฝากหัว
ฮะ
เอาบุญฝาก โอ้ยดีใจจัง
哎么？
ถือตาเนี่ยหอมเมืองโพ
อยู่กันเนี่ย
เออเดี๋ยวสารเนี่ยจ้ะ
เออฉันอยู่กันเนี่ย
โอ้นี่เนี่ยเนาะ ไปอันเนี้ยเรียบร้อยแล้วเหรอ
อันนี้เจ๊
ให้พ่อเลยเมียทีนึงเธอ
เนี่ยเจ็บ
อันนี้กายแล้วจุ
เฮ้ยนั่นเนี่ยไกลเหรอเอ็นดูไปอันนั้นไม่ดูเธออันนั้นพี่เราหอ
เออ
เออ
เฮ้ยสวัสดีค่ะเฮ้ย
อืม
อืม
我们上怕是靠人他们
ไปฉันฉันช่วยน้ำมันน่ะเดี๋ยวฉันจะโอนให้รอบหน้านะพร้อมกับค่าโทรศัพท์เด้อ
เนี่ย
ไปแล้วเหรอ
เอาไปสิโอเคอันนั้นค่อยรอ
เออสวัสดีค่ะ
เร็วเร็ว
สวัสดีค่ะมาชอบค่ะ เฮ้ยเจเอเนี่ยหอ
เออ
เออเออเออ
อันนี้อันเนี้ยที่อืม เขาใส่อันนั้น
เนี่ย
เร็วเร็ว
เออไม่ได้แต่เดี๋ยวน่ารักดี
เธอ บอกว่าอาการ